สิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ จะมาดูพลังงาน random กันนะคะว่าพลังงานไพ่สำรับนี้นะคะ มีอะไรที่อยากบอกนะ อยากให้คุณรู้นะ อยากจะให้คำแนะนำกับตัวคุณนะคะอ่ะมาดูกัน จะมีพลังงานอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ แต่ก็เป็นพลังงาน random นะคะ ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline นะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ โอเคอ่ะตั้งสมาธิ นะ พร้อมแล้วนะคะ ไปเริ่มเลย อ่ะไหนดูซิใบแรก The Fool Wheel of Fortune เหมือนไพ่เขาบอกว่าตัวคุณน่ะกำลังคิดมากเรื่องอะไรอยู่หรือเปล่า ถ้าหากว่าคุณกำลังคิดมากเรื่องอะไรอยู่ไพ่บอกว่าให้ช่างมันนะเออช่างมันนะคะเนาะอ่ะ ยังไงปล่อยมันไปนะ เหมือนว่าเรื่องบางเรื่องก็ไม่ควรเก็บมาใส่ใจคนบางคน ก็ไม่ควรเก็บมาใส่ใจเช่นเดียวกันนะคะนะอ่ะนอกจากคำว่าช่างมันแล้วอะนะก็คือคำว่าช่างแม่งนั่นแหละเนาะเออนะ อ่ะช่างแม่งช่างมันสองคำท่องไว้แค่นั้น เหมือนว่าบางท่านนะคะ ตัวคุณน่ะ อาจจะแบบ เจอกับรูปแบบความสัมพันธ์ที่มันห่วยแตกนะห่วยแตกจริงๆ10ดาบเนี่ยนะคะ นะ มันอาจจะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่า ไม่ได้เรื่องนะคะ แย่นะ เคยเจอเหมือนแบบเคยเจอคนที่แบบว่าเจ้าชู้เจ้าชู้ไม่พอนะ ตัวเลือกทางเลือกเยอะนะ หลายใจนะ เห็นแก่ตัวนะ บางท่านน่ะ ถูกเขาอะทำร้ายจิตใจ บางท่านเหมือนแบบ ถูกแบบทำร้ายร่างกายด้วยอะนะคะ เจ็บปวดไปหมดเลยนะ มีแต่แบบความทุกข์เนาะมาสร้างความทุกข์ให้กับคุณน่ะ ฉะนั้นน่ะไพ่เขาก็เลยแนะนำว่าโอเค เอาอย่างนี้นะ ให้คุณน่ะ เหมือนกับว่าให้คุณไปฝึกจิตของตัวเองอะนะคะ ให้เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งนะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ตัวคุณเคยพบเคยเจอมาในชีวิตนะคะ ไม่ว่ามันจะเคยแบบแย่หรือว่าชีวิตพังมามากแค่ไหนอะไพ่บอกว่าถ้าเมื่อใดก็ตามที่ตัวคุณนะฝึกจิตของคุณได้แล้ว คุณมีความนิ่งมีความสงบอยู่กับตัวเอง มีสมาธิกับตัวเองนะคะ คุณจะพบความสุขนะ คุณจะพบความสว่าง แล้วคุณจะเจอหนทางแห่งการหลุดพ้นนะคะ หลุดพ้นจาก สิ่งที่มันเป็นอยู่เนาะ นะคะ และชีวิตของคุณนะ มันจะดีขึ้นนะเนี่ยถ้าคุณหลุดพ้นมาได้นะคะ หลุดพ้นจากอะไรที่มันไม่ดีมาแล้วอะนะชีวิตคุณ ต่อจากนี้ไปอะนะคะ มันจะไปสู่หนทางชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ อย่างแน่นอนนะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านไหนอะที่กำลังติดอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี ความสัมพันธ์ที่มันไม่ healthy นะคะ ความสัมพันธ์ที่มันแบบ toxic นะกับตัวคุณกับใจคุณอะไพ่บอกว่า หลุดพ้นออกมาได้แล้วอะ ก็อย่ากลับไปอีกนะคะ ถ้าหลุดพ้นมาได้แล้วอะเนอะเหมือนว่าแบบมันหมดเวรหมดกรรมแล้วอะนะคะ หลุดพ้นแล้วจากสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยนะ ก็อย่ากลับไปอีกนะ ถ้าหากว่าคนที่เคยทำกับคุณเจ็บไว้สาหัสขนาดนี้อะเขาจะกลับมาเหมือนแบบมาง้อคุณมาขอโอกาสอะไรจากคุณน่ะไพ่บอกว่าสิ่งเดียวที่คุณจะให้กับเขาได้อะก็คือให้ความเมตตากับเขาได้นะแต่ไม่ใช่การที่แบบกลับไปอยู่ในความสัมพันธ์นั้นอีกอะนะคะ เพราะว่าบางทีกลับไปนะ ก็ไม่มีความสุขนะคะ กลับไปก็แย่เนาะไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าบางทีชีวิตคุณนะพอมันหลุดพ้นออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีแล้วอะมันกำลังจะก้าวไปสู่หนทางที่แบบเหมือนแบบไปเจริญก้าวหน้าเนาะไปเจริญเติบโตไปมีชีวิตที่ดีขึ้นน่ะแล้วบางทีอะคนที่เขาเหมือนกับว่ากลับเข้ามาในชีวิตคุณน่ะบางทีเขาไม่ได้จะมาส่งเสริมหรือว่าผลักดันให้ตัวคุณน่ะประสบความสำเร็จอะไรในชีวิตนะ แต่คือเหมือนว่าเขาจะเข้ามาแล้วมาฉุดดึงคุณน่ะเนี่ยให้กลับลงหลุมกับเขาไปเหมือนเดิมอะนะคะ ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระวังเนาะนะคะเนาะถ้าหลุดพ้นจากสิ่งไม่ดีมาได้แล้วนะคะ ก็หนีไปเนาะไปให้ไกลเลยนะคะ อย่าได้หันหลังกลับมามองอีก แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรให้ต้องเสียดายนะคะ การที่คุณเสียคนไม่ดีไปอะอันเนี้ยจริงๆต้องดีใจเนาะว่าเราได้สลัดสิ่งที่ไม่ดีอะออกไปจากชีวิตของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะโอเคอะนี่ก็คือสิ่งที่ไพ่นะคะเขาอยากจะบอกกับคุณ อย่าลืมนะคะ พยายามฝึกจิตฝึกสมาธิของคุณ และเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งนะคะ